นักศึกษา วันนี้มาต่อในบทที่หนึ่งต่อนะครับ วันนี้เราจะมาดูในเรื่องเกี่ยวกับอะตอมนะครับโดยที่จะเน้นในส่วนของแบบจำลองอะตอมทั้งห้าแบบนะครับมาดูความหมายของอะตอมกันก่อนนะครับอะตอมนะครับ เอ ที โอ เอ็ม แปลว่าแบ่งแยกไม่ได้อีกแล้วนะครับเป็นภาษากรีกครับ โดยนักวิทยาศาสตร์คนแรกนะครับดิโมเคตุสนะครับ อ่าจะเรียกส่วนที่เล็กที่สุดนะครับว่าอะตอม เป็นแนวความคิดที่ตอนนี้ยังไม่มีการทดลองนะครับปัจจุบันนี้อะตอมสามารถแบ่งแยกได้อีกนะครับเป็นอะไรรู้ไหมครับ อ่าเดี๋ยวลองศึกษาต่อนะครับ อ่าคนแรกยังไม่มีการทดลองนะครับก็เลยยังไม่มีแบบจำลองอะตอมเกิดขึ้นมา คราวนี้เรามาศึกษาแบบจำลองอะตอมทั้งห้าแบบนะครับแบบแรกนะครับ แบบจำลองอะตอมของดอลตันนะครับ แบบจำลองอะตอมของดอลตันเนี่ยนะครับก็จะเป็นทรงกลมตันนะครับทึบๆเลยนะครับเพราะว่ายังแบ่งแยกไม่ได้เลยนะครับ นักศึกษาวาดก็คือเป็นทรงกลมตันนะครับก็คือว่าอะตอมเนี่ยแบ่งไม่แยกไม่ได้อีกแล้วนะครับ ในในทอมสันในดอลตันเนี่ยนะครับเขาก็จะเสนอทฤษฎีอะตอมขึ้นมานะครับมีสองข้อก็คืออะตอมเนี่ยเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดนะครับของสสารเลยไม่สามารถแบ่งแยกได้อีก อะตอมเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นมาใหม่หรือว่าถูกทำลายให้สูญหายไปเนี่ยไม่ได้ครับ คราวนี้มาดูแบบจำลองของคนที่สองทอมสันครับคราวนี้ในอะตอมเนี่ยนะครับสามารถแบ่งได้แล้วนะครับข้างในเนี่ยมีทั้งประจุบวกและประจุลบนะครับโดยทอมสันเนี่ยนะครับประจุลบเนี่ยเขาตั้งชื่อแล้วนะครับว่า อิเล็กตรอนครับถูกต้องครับประจุบวกยังไม่ตั้งชื่อนะครับถึงแม้เราจะรู้ก่อนแต่ยังไม่ตั้งชื่อครับตั้งชื่อเป็นประจุบวก นะครับก็จะเป็นทรงกลมนะครับมีประจุบวกและลบนะครับอยู่ในอะตอมนี้นะครับเป็นแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะครับ มาดูคนที่สาม นะครับแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดนะครับคราวนี้นะครับแบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ดเนี่ย อิเล็กตรอนไม่ได้อยู่ข้างในแล้วนะครับอิเล็กตรอนเนี่ยอยู่ข้างนอกนะครับ อ่าอิเล็กตรอนอยู่ข้างนอกข้างในเนี่ย เป็นประจุบวกคราวนี้ตั้งชื่อแล้วนะครับประจุบวกเป็นโปรตอนแล้วข้างในที่เป็น core ที่อยู่ข้างในเนี่ยครับเรียกว่า นิวเคลียสครับนิวเคลียสคือข้างในนะครับเล็กมากนะครับเล็กมากประจุไปประกอบไปด้วยประจุบวกนะครับ อ่านะครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนวิ่งอยู่ข้างนอกนะครับ วิ่งอยู่ข้างนอกอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นประจุไฟฟ้าลบนะครับมีมวลน้อยมากเลยวิ่งอยู่รอบๆนิวเคลียสเป็นบริเวณกว้าง นะครับ อ่าเขาก็ทำการทดลองเนี่ยเอาอนุภาคแอลฟาหรือหรือว่าฮีเลียมสี่สิบสองเนี่ย ยิงเข้าไปที่แผ่นทองคำเปลวนะครับปรากฏว่ามันสามารถทะลุออกมาได้ส่วนใหญ่ หรือไม่ก็เบ้ออกไปนิดหน่อย แต่มีส่วนน้อยนะครับที่สามารถสะท้อนกลับมาได้บ่งบอกนะครับว่า ไอ้ภายในเนี่ยนะครับถ้าเกิดมันมันส่วนใหญ่ทะลุผ่านไปก็แสดงว่า แสดงว่าไอ้ตัว core มันนิวเคลียสมันเนี่ยเล็กมากนะครับ ถ้าเกิดมันชนถักๆมันก็แบบเป๋ไปบ้าง แต่ถ้ามันชนพอดีเป๊ะเลยเนี่ยมันสะท้อนกลับแต่น้อยมากครับ มาดูแบบจำลองอะตอมที่สี่นะครับแบบของนิวโบนะครับนิวโบ ข้างในนะครับ core ของมันก็คือเรียกว่านิวเคลียสนิวเคลียสคราวนี้นะครับมีมีสอง อนุภาคแล้วครับก็คือมีมีทั้งโปรตอนแล้วก็นิวตรอนที่เป็นกลางทางไฟฟ้านะครับและมีอิเล็กตรอนวิ่งโคจรเป็นรอบๆเป็นชั้นๆตามระดับพลังงานนะครับเริ่มตั้งแต่ K L M N นะครับเป็นชั้นๆนี่คือชั้นอิเล็กตรอนที่วิ่งรอบๆตามเป็นชั้นๆตามระดับพลังงานนะครับ ขอมาดูสิครับเขาศึกษาเส้นสเปกตรัม นะครับข้างในเนี่ยเป็นประกอบไปด้วยโปรตอนกับนิวตรอนโปรตอนประจุบวกนิวตรอน ไม่มีประจุครับเป็นกลางทางไฟฟ้าครับแล้วก็มีอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งวนเป็นรอบๆชั้นๆตามระดับพลังงานชั้นโดยที่ชั้น แรกสุดเลยนะครับก็คือ K L M N นะครับ K เนี่ยคือ N เท่ากับหนึ่ง นะครับ สำหรับแบบจำลองอะตอมของ นิวโบเนี่ยนะครับข้อเสียคือใช้ อธิบายได้เฉพาะอะตอมที่มีขนาดเล็กๆอย่างเช่นไฮโดรเจนเท่านั้นนะครับในปัจจุบันนี้เลยยังใช้ไม่ได้นะครับ เขาศึกษาเส้นสเปกตรัมอีกด้วยนะครับสเปกตรัมสี นะครับก็คือแท่งปริซึมนะครับมีแสงอาทิตย์เนี่ยผ่านมานะครับมันก็จะมีสีเกิดขึ้นมาสีอะไรบ้างม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองส้มใช่ไหมครับหรือแสดแดง เรียงตามลำดับ พลังงานนะครับความถี่นะครับ เราก็ได้รู้นะครับสิ่งที่รู้ก็คืออย่างเช่นสีม่วง มีความยาวคลื่นสั้นสุดสีแดงความยาวคลื่นมากสุดนะครับสีม่วงเนี่ย ความถี่หรือว่าพลังงานสูงสุดสีแดงความถี่หรือพลังงานต่ำสุดนะครับ สีอะไร มีพลังงานความถี่สูงสุดสีอะไรมีพลังงานความถี่ต่ำสุดนะครับนักศึกษาสามารถตอบได้ มาดูแบบจำลองสุดท้ายแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับใช้แบบจำลองแบบนี้นะครับในการอธิบายแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกเนี่ยนะครับข้างในหรือแกนกลางหรือคอมันเนี่ยนะครับก็ยังเป็นนิวเคลียสนะครับประกอบไปด้วยโปรตอนแล้วก็นิวตรอนนะครับแต่ว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเป็นกลุ่มหมอกนะครับ เป็นโอกาสหรือความน่าจะเป็นเนี่ยนะครับที่จะพบอิเล็กตรอนเนี่ยก็คือสังเกตดูกลุ่มหมอกทึบๆนะครับนักศึกษาต้องวาดเวลาวาดรูปเนี่ยนะครับ ตัวใกล้ๆกับนิวเคลียสนะครับจะเป็นกลุ่มหมอกทึบๆแล้วค่อยๆจางไปเรื่อยๆนะครับกลุ่มหมอกทึบๆเนี่ยเราจะสามารถมีโอกาสที่จะพบกับอิเล็กตรอนเนี่ยได้มากกว่าข้างนอกข้างนอกพบไหมพบแต่น้อย นะครับบอกถึงโอกาสหรือ probability ที่ความน่าจะเป็นที่จะพบกับอิเล็กตรอนนะครับข้างในนะครับกลุ่มหมอกเข้มๆนะครับก็พบอิเล็กตรอนได้มากกว่าครับข้างนอกจะพบได้น้อยกว่านะครับ อ่าคราวนี้ลองมาดูว่า อ่าชื่อของคนที่ค้นพบบ้างนะครับว่ามีใครบ้างนะครับโกไซนะครับเขาก็จะพบโปรตอนนะครับอนุภาคโปรตอนเนี่ยเขาตั้งชื่อแล้ว ก็เป็นอนุภาคที่เป็นบวก มีประจุบวกนะครับ อ่า นะครับก็จะประจุอาประจุของอิเล็กตรอนเนี่ย อ่าเท่ากับประจุของอิเล็กตรอนนะครับก็เรียกว่าเป็นโปรตอน แชดวิกนะครับเรียกชื่อครับหรือตั้งชื่อว่านิวตรอนนิวตรอนนี่คือเป็นกลาง ใช่ไหมครับเป็นกลางทางไฟฟ้าเนะไม่มีประจุครับมีมวลใกล้เคียงกับโปรตอนครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราพบโปรตอนตั้งชื่อหมดแล้วตัวแรกเป็นอิเล็กตรอนของทอมสันใช่ไหมครับ ต่อมาเป็นโปรตอนแล้วก็นิวตรอนเราก็จะค้นพบอนุภาค มูลฐานทั้งสามชนิดนะครับก็คืออิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอน อ่าคราวนี้นะครับชื่อของมันโปรตอนนะครับโปรตอนเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือตัว P นิวตรอนครับตัว N อิเล็กตรอนนะครับตัว E กำลังลบหน่อยนะครับแล้วก็มีประจุมีน้ำหนักนะครับให้ดูกันด้วย นะครับ คราวนี้ มาดูสิครับมาดูรู้คำศัพท์ของเกี่ยวกับคำว่าอะตอมโมเลกุล ไอออนอะตอมเนี่ยนะครับเป็นเป็นอนุภาคที่เล็กที่สุดของธาตุนะครับก็เป็นตัวเดียวที่อยู่โดดๆนะครับเป็นธาตุที่อยู่โดดๆเห็นไหมครับไฮโดรเจนฮีเลียมพวกนี้อยู่โดดๆนี้เรียกว่าอะตอมแต่ถ้าเกิดเป็น ธาตุที่อยู่ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะครับมารวมกันหรือเป็นสารประกอบเนี่ยตั้งแต่สองตัวอย่างเช่นออกซิเจน โอ สอง พวกนี้เขาเรียกว่าโมเลกุลนะครับเห็นไหมครับน้ำ เอช ทู โอ น้ำก็ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนสองอะตอมและออกซิเจนหนึ่งอะตอมพวกนี้ถ้าเกิด ธาตุเนี่ยนะครับตั้งแต่สองอะตอมขึ้นไปเนี่ยครับเรียกว่าโมเลกุลครับ ไอออนครับไอออนเนี่ยต้องมีประจุครับเห็นไหมมีประจุขึ้นมา F ลบ Cl ลบ โอ สอง ลบ ซี โอ สอง สาม ลบ โอ เอช ลบ เอช สาม โอ บวกตัวนี้บวกนะครับพวกนี้บ่งบอกว่ามีถ้ามีประจุเนี่ยนะครับเรียกว่าไอออนนะครับ มาดูสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ X นะครับเป็นธาตุนะครับตัว A ด้านบนนะครับเป็น มวลนะครับเลขมวลมวลของธาตุตัวนั้นนะครับ Z นะครับเป็นเลขอะตอมนะครับเป็นก็คือ run number ของเลขอะตอมโดยที่เลขมวลนะครับหรือว่ามวลอะตอมเนี่ยข้างในเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตอนแล้วก็นิวตรอนครับ นิวตรอนเป็นกลางนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเลขอะตอมเนี่ยเป็นโปรตอน concept มันนะครับอิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากับโปรตอนลบประจุ ครับลองมาดูคาร์บอนครับ ซี สิบสอง หก นะครับ อ่า โปรตอนคืออะไรครับโปรตอนเนี่ยนะครับโปรตอนเนี่ยคือตัวล่างครับเลขตัวล่าง Z หรือว่าเลขตัวล่างเพราะนั้น C สิบสอง หกนี่เลขตัวล่างโปรตอนคือหก เอ แอล นะครับ เอ แอล ยี่สิบสี่ สิบสาม โปรตอนก็คือสิบสามใช่ไหมครับตัวล่าง S นะครับ สามสิบสอง สิบหกโปรตอนก็เป็นสิบหก อิเล็กตรอนครับก็คือโปรตอนเมื่อกี้เนี่ยก็คือตัวล่างลบกับประจุ ตัวคาร์บอนไม่มีประจุครับมันก็เลยโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอนครับอลูมิเนียมครับโปรตอนลบประจุก็สิบสาม ลบกับสามเป็นเท่าไหร่ลบกับสามเป็นสิบใช่ไหมครับอิเล็กตรอนเป็นสิบ อ่าซัลเฟอร์ครับกำมะถัน สิบหกลบกับสองลบลบนะครับก็เป็นบวกนะตัวนี้เห็นไหมครับ ซัลเฟอร์กำมะถันเนี่ย ประจุมันลบสองลบลบเป็นบวกนะครับก็เลยกลายเป็นอิเล็กตรอนก็เลยเป็นสิบแปดนะครับอ่ะคราวนี้ลองมาดูว่านิวตรอนครับนิวตรอนเนี่ย คือบนลบล่างครับสิบสองลบหกเป็นเท่าไหร่หก นิวตรอนครับ เอ แอล ครับ concept ของนิวตรอนเนี่ยคือ เห็นไหมครับ P บวก N กับ P เอามาลบกันก็จะได้เป็นนิวตรอนเนอะ อ่าจะได้เป็นนิวตรอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอลูมิเนียมบนลบล่างยี่สิบเจ็ดลบสิบสามได้สิบสี่ครับซัลเฟอร์ครับกำมะถันสามสิบสองลบสิบหกครับได้สิบหกนะครับเห็นไหมครับง่ายๆออกมา อ่าต่อมานะครับไอโซโทป นะครับไอโซโทป เดี๋ยวขอจัดกล้องนิดนึงนะครับ อ่ามาดูไอโซโทปเราจะมารู้จักไอโซโทปไอโซบาร์แล้วก็ไอโซโทนนะครับไอโซโทปเนี่ย ง่ายๆนะครับก็คือว่าเป็นธาตุเดียวกันนะครับแต่ว่าเลขข้างบนนะครับเลขมวลข้างบนนี่คือเลขมวลเนอะ ตัว A นะครับเลขมวลต่างกันครับชุดซีรีส์ของไอโซโทปอย่างเช่นไฮโดรเจน นะครับไฮโดรเจนข้างบนต่างกันนะครับหนึ่ง สอง สาม ซีรีส์ของคาร์บอนนะครับตัวล่างเท่ากันนะครับตัวบนต่างกันครับสิบสอง สิบสามออกซิเจนครับซีรีส์ของออกซิเจน ออกซิเจนถ้าธาตุเดียวกันตัวเลขเลขตัวล่างเนี่ยมันจะเหมือนกัน ตัวบนต่างกันนะครับเรียกว่าไอโซโทปนะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเรียกว่าไอโซโทปนะครับในส่วนของไอโซบาร์ครับไอโซบาร์เนี่ย ถ้าต่างกันนะครับคือตัวล่างต่างกันแต่ตัวบนนะครับเลขอะตอมเนี่ยมันเท่ากันครับ เลขอะตอมมันเท่ากันนะครับเห็นไหมครับตัวนี้ธาตุต่างกัน C สิบสี่ หก กับ N สิบสี่ หก ธาตุต่างกันนะครับแต่ตัวบนเหมือนกันนะครับเรียกว่าไอโซบาร์ครับไอโซโทนล่ะครับเป็นยังไงครับธาตุต่างกันแต่จำนวนนิวตรอนเท่ากันจำสไลด์เมื่อ คราวที่แล้วได้ไหมครับนิวตรอนคืออะไรครับบนลบล่างใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นบนลบล่างคืออะไรครับก็คือสิบสี่ลบหกได้แปด ออกซิเจนสิบหกลบแปดได้แปดครับ คือบนลบล่างตัวบนลบตัวล่างเท่ากันเรียกว่าไอโซ โทนนะครับง่ายๆคราวนี้มาเราเรามาโฟกัสเกี่ยวกับไอ้เจ้าไอโซโทปกันหน่อย นะครับไอโซโทปนะครับมีเขาเรียกว่าร้อยละทางธรรมชาติอยู่นะครับไอโซโทปเนี่ยจะมีสูตรการคำนวณหา อะตอมเฉลี่ยสูตรอะตอมเฉลี่ยก็ง่ายนะครับมวลอะตอมของแต่ละไอโซโทปคูณกับร้อยละตามธรรมชาติแล้วมาหารด้วยร้อยครับดูตัวอย่างง่ายๆก่อนนะครับตัวอย่างง่ายๆในที่นี้สาร M นะครับธาตุ M มีสองไอโซโทป นะครับไอโซโทปแรกนะครับมียี่สิบ นะครับร้อยละยี่สิบและมีมวลห้าสิบสี่นะครับส่วนไอโซโทปที่สองมีร้อยละแปดสิบมีมีมวลอะตอมห้าสิบหกเอามาทำไงครับก็เอาห้าสิบสี่มวลอะตอมคูณร้อยละห้าสิบสี่คูณยี่สิบบวกกับห้าสิบหกคูณ แปดสิบนะครับหารด้วยร้อย นะครับก็จะได้ออกมา ห้าสิบห้าจุดหกศูนย์ นะครับหน่วยเป็น เอ เอ็ม ยู Atomic Mass Unit ครับก็ตอบมา ห้าสิบห้าจุดหก Atomic Mass Unit ห้าสิบห้าจุดหก ก็ ไอสาร M เนี่ยถ้าไปเปรียบเทียบดูก็น่าจะเป็นก็จะเป็นเหล็กนะครับ เอฟ อี เหล็กนะครับมาดูโจทย์พิเศษมาควิสนะครับตัวนี้ทองแดงนะครับมีไอโซโทป เสถียรนะครับไอโซโทปอยู่สองไอโซโทปก็คือเป็น copper เนี่ย หกสิบสามกับ copper หกสิบห้า นะครับมวลอะตอมเนี่ยหกสิบสามกับหกสิบห้า ถามว่าจะมีไอไอ copper หกสิบสามเนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ copper หกสิบห้าเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่โดยที่มวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยนะครับ โจทย์บอกมาแล้วครับ หกสิบสามจุดห้า สี่หก นะครับตัวนี้เราจะทำ ย้อนกลับจากคราวที่แล้วเมื่อกี้เนี่ยโจทย์บอกร้อยละกับบอกมวลอะตอมมาแต่คราวนี้โจทย์บอก ผลรวมครับมวลอะตอมเฉลี่ยมาคือตัวนี้มานะครับวิธีทำนะครับวิธีทำ เราจะทำอย่างอื่นไม่ได้เราต้องกำหนดมาก่อนเรารู้ว่าสองอะตอมเนี่ยอะตอมแรกเนี่ย สองอะตอมรวมกันต้องได้ร้อยครับเรากำหนดตัวแรกเป็น x ก่อนนะครับตัวที่สองเป็นร้อยลบ x ครับ เพราะนั้นมวลอะตอมเฉลี่ยคือ หกสิบสามจุด ห้าสี่ห้าสี่หก ใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ หกสิบสาม คูณ x ก่อน บวกกับ หกสิบสาม คูณกับ ร้อยลบ x ส่วน ร้อย คราวนี้เราก็แก้สมการออกมานะครับ เอา ร้อย เข้ามาคูณด้านนี้ และย้ายข้างออกมา จะได้ไอ้เจ้า x ตัวแรกออกมา เจ็ดสิบสองจุดเจ็ด เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้ x ตัวแรกนี่คือ copper หกสิบสาม ครับ เพราะฉะนั้น copper หกสิบสาม เนี่ยนะครับ มีอยู่ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามธรรมชาติ ในเมื่อ copper หกสิบสาม เนี่ยมี หกสิบสองจุดเจ็ด copper หกสิบห้า เป็นเท่าไหร่ครับ ก็ต้องลบกันละร้อยครับ ร้อยลบกับ x นะครับ ก็ได้ออกมาเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะนั้น copper หกสิบห้า ก็ตอบ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด นะครับ จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ก็จะได้ออกมาเป็นคำตอบนะครับ คราวนี้ก็จะมีโจทย์ให้ลองฝึกทบทวนประสบการณ์นะครับ ให้หาโปรตอน อิเล็กตรอน นิวตรอน จำได้ไหมครับ โปรตอนตัวล่าง อิเล็กตรอนคือโปรตอนลบประจุ อย่าลืมลบลบเป็นบวกนะครับ นิวตรอนคือบนลบล่าง คราวนี้จับคู่หาไอโซโทป ไอโซบาร์ เจ้าไอโซโทน ไอโซโทปคืออะไร ไอเจ้าธาตุเดียวกันนะ นี่ธาตุเดียวกัน เฮ้ย ธาตุเดียวกัน แต่ตัวบนต่างกันใช่ไหมครับ นี่ไอโซโทป อ่า ได้ข้อนี้แล้วนะครับ ลองไปหาดู ไอโซบาร์ ไอโซโทนเป็นยังไง จำได้ไหมครับ คราวนี้หา มวลอะตอมเฉลี่ยนะครับ โจทย์บอกมาแล้วอันนี้ง่ายเลยนะครับ ตามตัวอย่างเลย บอกร้อยละ และบอกมวลอะตอมมา จับมาคูณกันและหารด้วยร้อย มีสองไอโซโทป อันนี้เป็นเฉลยนะครับ เพื่อความรวดเร็ว เฉลยนะครับ สามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับ อ่า ข้อสาม อ่า เฉลยของข้อสามนะครับ สามารถแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับ ก็ตอบออกมานะครับ ก็จบในอันนี้นะครับ จบมาใน topic ที่หนึ่งแล้วนะครับ นักศึกษาโจทย์อันนี้นะครับ ผมให้ทำ homework นะครับ แล้วก็ถ่ายเข้ามาในอัลบั้มตัวนี้ ให้นักศึกษาเนี่ยนะครับ เขียนแบบจำลองอะตอมวาดภาพนะ ฝึกวาดภาพหน่อยนะครับ แบบจำลองอะตอมทั้งห้าแบบ ว่ามีอะไรบ้าง ที่ทบทวนมานะครับ วาดรูปให้เหมือนนะครับ เน้นโดยเฉพาะแบบอะตอมอะตอมของกลุ่มหมอกนะครับ เขียนให้ถูกด้วยนะครับ และถ่ายรูปส่งเข้ามาในอัลบั้มนะครับ มีคะแนนพิเศษให้นะครับ อ่า วันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ ติดตามหรือกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีนะครับ